สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องน้อง Madam King อีกแล้วนะคะวันนี้เราจะเข้าป่ากันนะคะดูบรรยากาศสวยมากค่ะ
เสียงนะทำเป็นดังทีเวลาเห็นเนาะ
มาเอาดอกกัน
เอาดอกคือ ทรายหัวเราะถูกใจว่ะพิมพ์เกินไปนะเราอะ
เลย
มึงก็ไปยืนกลางทุ่งนาแล้วก็ร้องสิ
มีคนดูอยู่นะอยู่กลางทุ่งขนาดนี้ยังมีรีสอร์ทนะคะ
เอาดอก
ริมทุ่งเนาะเอากันอยู่ในห้องไม่ได้แบบว่าไม่เลิศก็ออกมาข้างนอกก็ได้แบบ
เป็นคาราโอเกะด้วย
feel น้องหลีเมีย
น่ารักน่ารัก เกิดมา
ชาเย็นคลุกคลีกนะคะ
ได้กินชาก่อน
มีชาเย็นนะคะมีชาเย็นรองท้องก่อนเข้าป่านะคะ
ใจแล้วเดี๋ยวนี้เอามองในพวกพี่สู้นะ
สู้สิ
สายแบบอย่างเงี้ยขับลุยๆอย่าได้แต่
เราจะเข้าไปเก็บเห็ดกันนะคะเผื่อได้ฉีดวัคซีนฟรี
ไฟเซอร์หรือไฟลาน
ไฟรานค่ะ
เนี่ยอันนี้แล้วถ้าขี่แล้วเก่งมาตรงนี้ มีที่ แบ่งน้ำอ่ะ
ตรงนี้
แอบรถก็ไม่ได้นะคะเลเวล2ค่ะเขาวงกตค่ะ นางมัตซีกับพระเวสสันดรกำลังจะเข้าป่าวงกตนะคะ
ทำไมมันทำไกลขนาดนี้วะงงมากแม่
ต่อไปเราก็จะเจอชูชก
ที่ บูบูเท่านั้นเลย เวล4ของเรานะคะ ยังไม่เห็นเขาโครงว่าจะมีร้านคาเฟ่ลับๆเลยนะคะลับจริงค่ะ
รอค่ะของจริง
คือสัญญาณเน็ตไม่มีแล้วนะคะ
ถ้าผู้ชายชวนมาก็คือบอกว่าเฮ้ยเธอไปเปิดรีสอร์ทเถอะ จริงๆ
สำคัญคือสัญญาณเน็ตไม่มี ติดต่อใครมันก็ไม่ได้
AS 1 ขีดแต่ไม่
แล้วยังไงถึงแล้ว ถึงแล้วทุกคน
ไม่ไกลนะแต่ว่าทางมันเนี่ยเยี่ยมาก
เขาไม่ไกลเท่าไหร่หรอกมาครั้งเดียวพอ
มึงยังอุตส่าห์มาสองกูยอมใจมึงแหละ
ขออนุญาตนะคะรองเท้าไม่ค่อยสวยดูสถานที่
ฉันก็ไม่ใส่รองเท้าคู่นั้นฉันเลย
ไม่มีผสมอะไรใช่ไหม น้ำผึ้ง
เราจะลงไปนั่งไหน ไม่รู้อ่ะ
สั่งของยัง
ไปหาถ่ายรูปกันเลยเนาะ
กินไวดีอยู่นี้ ตอนนี้เราอยู่ที่
ใส่ค่ะ
กระต่ายป่า
หวานน้อย
เราจะมา ทดสอบนะคะวันนี้เราจะเจอกระต่ายป่าไหมตอนนี้เจอแล้วกระตุด
หมูป่า
ป่า วันนี้นายทาง
ยังไม่เห็นลงร่องแผ่นเลย
ยังไม่ได้ลงเลยยัง รอเลิกอยู่
<laughs> รอแชร์อยู่ค่ะ
อันนี้กระตุ้ดป่ามาร้านกระต่ายป่านะคะ มาชมบรรยากาศร้านแบบ สุดชิคๆนะคะ มาตั้งแคมป์แบบว่าจิบเบียร์จิบเหล้าได้แบบ วันนี้มีน้ำไหมอ่ะ
ไม่มีคนแล้ว
น้ำตกคุกครีคุกครี
คลิก
ลันลาบ้างเลยค่ะ บรรยากาศฝนตกเพิ่งเสร็จนะคะแบบหลัง ฝนตก บรรยากาศสดชื่นนะคะ มาแอบนั่งแบบเป็น feel สาวเงาๆแบบ อุ้ยหีปอดไหม สาวเงาเงา บรรยากาศก็ดีเนาะไม่ร้อนมากนะคะ วันนี้แบบอากาศดีมาก ปกติมันจะร้อน ที่นี่ก็จะมีแบบว่าหลายจุดนะคะแต่จะมีจุดกลางเต็นท์เนาะค่ะ
แว่น
ภูแหงนะคะ
เพราะว่าตาเบลอ
ภูชื่อภูนะไม่ใช่ชื่อหนู
ฉันถ่ายรูปไม่เป็นเธอ
กระต่ายป่าก็อยู่ตรงนี้นะคะนายแก่ก็ไปตรงโน้นนะคะนครพนมก็ไปตรงโน้นนะคะ อันนี้ อ่านไม่ออกค่ะ
แคมปิ้งค่ะ
เดินไปข้างล่างกันค่ะทานนะคะเอาเก้าอี้ไปนั่งมา ถือเก้าอี้ลงไปด้วยเนาะ
ไหนก็ละแม่
มโนราจะมาเด่นน้ำอยู่ สระน้ำอโนดาตนะคะ มโนรามานั่งจิบกาแฟอยู่ สระอโนดาตที่ป่าหิมพานต์ค่ะเดินลงน้ำไปเลยสิคะ น้ำใสมาก ขัดผิวกัน เหมือนในโฆษณาไหม ความดัดจริตเนาะ
อุ๊ยเล่นน้ำชุ่มฉ่ำมากเลยโอ๊ยขัดผิวก่อน ดูนายพรานด้วยนะ เดี๋ยวนายพรานมาจับเราไป ถวายตัวที่ให้พระสุธนมา
บอกให้
มาชิมกันค่ะ มาจีบเต่านะคะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
อเมริกาโน่ของพวกแก
กาแฟดำเหรอ
เอออเมริกาโน่กาแฟดำ ลาเต้กำลังได้
เขาเจ้าสั่ง
ปาร์ตี้กรุบกริบนะคะ
หนังกึกเรื่องอะไร มันสิฮักพี่น้องมันสิฮักปะเนี่ย มันเป็นยังไงเขาน้ำหนักเขาลดเยอะเขาผอมนะเขาคนดิกึกลงไปเนาะบ่ได้แล้วนี่มันเอาสูตรมาเปลี่ยนแล้วนี่ เอาก็เป็นแบบคือดุกดิกดุกดิ
หน้ามา feel อันนั้นเนาะอะไรเขาเรียกว่าอะไรอะ เมาคีล่าสัตว์
เป็นบ้าไปเลยค่ะ ที่ขาดไม่ได้นะคะผู้สนับสนุนการเดินทางในมื้อนี้นะคะกาละแม รถค่ะกาละแมเลิศรถใครไม่เลิศแต่เลิศรถค่ะกาละแมนะคะของฝากท่าพนม โอท็อปของดีของท่าพนมนอกจากน้องคิงแล้วก็มีกาละแมนี่นะคะอันนี้หอยนะคะหอยนะคะ35 บาท ถูกมาก35 บาท3ห่อ100โปรโมชั่นพิเศษ3ห่อ100อันนี้ห่อใหญ่ห่อละ100ค่ะ รับรองมันหวานยั่วยวนผู้ชายแน่นอนนะคะ เลิศ พี่น้อง ไปกินห่อหมกป่าทิพย์ ต้มกาแฟค่ะต้มกาแฟดำนะคะ รสไม่มีน้ำตาลนะคะไม่ใส่น้ำตาลกะละแมค่ะกะละแมเลิศรสค่ะ นี่ก็ไม่ได้นะคะ ตองแห้งที่รีดมาแล้วกับเตารีดเตาถ่านนะคะ คือหอมนะคะตอนแรกก็จะได้กลิ่นความหอมของ ใบตองนะคะใบตองอันนั้นเลยนะคะเนี่ย คือลงทุนมากเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นเนื้อกะละแมแบบ มีความเหนียว มีความหอม เราจะกินแล้วนะคะเราจะกินแล้วนะคะ หวานมันกลมกล่อมหอมน้ำปลา เวลาไปพูดกับผู้ชายคือไม่โปะค่ะ ต่อด้วย black coffee เข้ากันมาก black coffee ของเราคือไม่ใส่น้ำตาลนะคะ black coffee ของร้านกระต่ายป่า กาแฟคือดีมากค่ะ
โอ้ยฟังอะไรเป็นตาอยากหัวเนาะ
จะสุกแล้ว วันนี้มากินห่อหมก กะละแมกะละแมเลิศ
พี่น้อง
เราต้องรีวิวเราจะความทำไม่รอด
จุดพีคคือ
แล้วเราก็แชร์
รถยางรั่วค่ะ รอรถเข้าได้นะคะคือ ตอนนี้ติดต่อช่างมาแล้วนะคะล่าสุด มาคาเฟ่ยังไง ให้เสียเงิน <laughs> กระเทย3464ค่ะซื้อเลยค่ะงวดนี้ รับรองถูกแน่นอนค่ะ
โอเค
สั่งของเข้ากับมาเลยนะคะปลอดภัยหายห่วงค่ะ เข้ามาไม่ต้องคิดมากนะคะเจ้าของร้านเป็นช่างด้วย ต้องขอบคุณด้วยนะคะ
เงอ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 ตอนนี้นะคะ เรามีช่าง แต่เราไม่มีอุปกรณ์ค่ะ ที่สำคัญ ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ติดต่อใครไม่ได้เลยแล้วจะทำยังไงดีต่อไป เงิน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  อุ๊ย มีช้างแมมมอดด้วย อุ๊ย ทางนั้นมาเลย อุ๊ย ทางนั้น อีกา นกอินทรี ช้างมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวดูดีๆ เอา ไม่ใช่ลูกค้า โอ้ยนั่งรอต่อไป มาของจริงค่ะ
ทยอยของ
มาของจริงค่ะมาดู
มึงอย่าเพิ่งทยอยมึงใจเย็นๆก่อน มึงคิดว่าจะเสร็จ
รอบนี้คือของจริงนะ ช่างมาแล้วทุกคน สู้ๆนะคะ จะได้กลับบ้านแล้ว จะได้กลับบ้านแล้ว
มา
ต้องขอขอบคุณสถานที่มื้อนี้นะคะ กระต่ายป่านะคะ อยู่อำเภอนาแกนะคะ ทางเข้าคือบ้านดอนโทน แล้วก็ขี่มาทางเขื่อน ก้านเหลือง หรือว่าอ่างเก็บน้ำก้านเหลืองนะคะ ก็จะมีป้ายบอกตลอดทางค่ะ เข้ามาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะเจอร้านเองค่ะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ที่ช่องน้อง Madam King ค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
One, two, three, come on!